ส่วนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับผมคิดว่านี่คือภาพที่มีความสำคัญคือนี่คือภาพของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นเรื่องของความลงตัวความพอดีนะครับเราต้องการมีจุดยืนของตัวเองคือ identity แต่พร้อมกันนั้นเราก็ต้องมองเรื่องของ community เราต้องการ uniqueness คือตัวตนของเราแต่พร้อมกันนั้นเราต้องมี uniformity นะครับในแง่ uniqueness ต้อง balance กับ uniformity เราต้องมีสิทธิ์แต่พร้อมกันนั้นเราก็มีหน้าที่เราต้องรู้จัก take เราก็ต้องรู้จัก give ด้วยในเวลาเดียวกันแล้วก็การเติบโตของ MBA ไม่ใช่ material growth อีกต่อไปแต่มันต้องเป็น spiritual growth ด้วยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้น balance life นะครับภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือการตีโจทย์ครั้งใหญ่ที่ MBA และหลักสูตร MBA จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อไปสู่จุดนี้ให้ได้